ค่ะ
วันเสาร์ที่ผ่านมาเรามีพระเอกสุดฮือต
อ ม
โอ้โห มากันเยอะมากสำหรับคอนเสิร์ต
ใช
Love is in the Air เมื่อ
่
ครับ
วันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ บรรยากาศก็ชื่นมื่นมากๆ เพราะว่าคนมากันแน่นตั้งแต่รอบบ่ายโมงแล้วก็รอบทุ่มหนึ่งด้วย
ใช่ครับ
ค่ะกว่า
นะคะเห็นว่าพี่อาร์มไปงานมาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่กับคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับ Channel3 Charity Concert ครับ Presented by Vivo Smartphone กับ Love is in the Air ครับเปิดตัวกันมาด้วยเหล่าบรรดาเขาเรียกกันว่ากัปตัน
ใช่ค่ะ
สจวตและแอร์โฮสเตส
200กว่าชีวิตเลยหรือเปล่าคะ
พากันบินขึ้นสู่อากาศยานเขาเรียกว่าท้องฟ้าแล้วก็งานนี้บอกเลยว่าแต่ละซีนครับมีทั้งคู่จิ้นแบบนี้
อื ม ค่ะ
คู่จริงแบบนี้
อือหือ
ที่ก่อนหน้านี้หลายๆคนบอกว่าเอ๊ะคู่ MK ยังไงจิ้นกันแค่นั้นหรือเปล่าแต่ว่าหมากประกาศบนเวทีนะครับ
ค่ะ ว่าไงคะ
ผมมีแฟนแล้ว
นี่ที่สำคัญ
แต่นาง ค่ะ
ที่แอบเห็นอยู่ฉากหนึ่งเขามาลงกันเยอะมากตอนที่เขากรีดน้องนายหยุดหยุดหยุดอย่าอย่าเดี๋ยวไปเคลียร์กันทีหลัง
เออ
พระเอกคู่ต่างๆนะครับกับนางเอกจากละครที่เคยแบบมาจิ้นกันนะครับอย่างนี้
ค่ะ
ค่ะ
เจมส์มากับน้องมิ้นนะครับ
อืม
ซีนแบบไม้แล้วมีไฮดรอลิกนะฮะมีณเดชน์ญาญ่ามีขึ้นแบบว่าเขาเรียกว่าลอยผ่านไป
ใช
โอ้ยเลิศอ่ะ
นะฮะ
่
นาคีอย่างนี้
ยังไงคะ
ได้ข่าวว่านาคีมาแต่ไกลเลยใช่ไหมคะ
โอ้โห น้องแต้วนี่มาแบบว่าลอยมาเลยอันนี้เมื่อกี้นี้คู่น้องเกรซนะเกรซวรินทร์นะครับแล้วก็แมท
ค่ะ
นะฮะส่วนวันนี้ครับใครบอกว่าเมื่อวานเสาร์ที่ผ่านมาพลาดไปชม2รอบ
ค่ะ
งั้นวันนี้เรามาติดตามชมกันต่อเลยนะครับกับการ ชมภาพเทปบันทึกภาพ
ใช่แล้วค่ะ
นะคะตอน 11:45 น.ทางช่อง3และช่อง33นะคะรับรองว่าเตรียมฟินแน่นอนเอาย้ำอะไรครั้งหนึ่ง
ครับ
11:45 น.นะคะเทปบันทึกภาพรวมความประทับใจจากคอนเสิร์ต
ใช่ค่ะ
Love is in the Air มาให้ชมกันค่ะ
โอ้โหนี่ยังไม่รวมซีนที่พระเอกบางคนนี่ไปถอดเสื้อแล้วฉีกโชว์ซิกแพค
ถูกต้องค่ะ
โอ
นะ
มีฉากนั้นด้วยเหรอ้คะพี่แอม
ตีกลองกันกลางสายน้ำ
นี่ไงพี่อาร์ม spoil
เดี๋ยววันนี้ไปรอดูแล้วกัน
มาเลยนะคะแต่ว่าเอ๊ะดูในคอนเสิร์ตมีหลายๆคนถามเข้ามาว่าขาดไปหนึ่งนางเอกหรือเปล่ากับสาว่เจนนี่เทียนโพสุวรรณ
ใช่ค่ะ ใช
อ๋อสั้นๆสั้นๆเลยพี่เจนนี่ติดเขาเรียกว่าติด
นะคะเอาล่ะ
ประสบอุบัติเห
อุบัติเหตุนี่แหละจริงๆ
ตุ
นะ
ระหว่างตั้ง
เพราะว่า
คะ
ในรอบซ้อมเนี่ยนะครับก็มีการล้มเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ข้อเท้าเนี่ยเกิดพลิกแล้วก็
ซ้อม ค่ะ
ค่
อักเสบ
ใช่
ะ
นะครับก็เลยไม่สามารถที่จะมาขึ้นคอนเสิร์ตได้
แล้ว
นะคะพี่เจนนี่ก็เลยลงข้อความขอโทษแฟนๆผ่าน Instagram ด้วยนะคะบอกว่าคอนเสิร์ตวันนี้เจนนี่ฝากขอโทษแฟนคลับด้วยนะคะเนื่องจากประสบอุบัติเหตุระหว่างการซ้อมที่ข้อเท้าจึงไม่สามารถเข้าร่วมการแสดงได้ขอโทษแฟนๆทุกคนค่ะ
อ
ครับผม
อันนี้ก็เชื่อืว่า
ม
แฟนๆทุกคนเข้าใจนะคะแล้วก็อยากให้พี่เจนนี่ของเราหายไวๆ
ใช่ครับทางด้านพี่ดิวเองนะครับผู้บริหารทางช่อง3ก็โพสต์ภาพพี่เจนนี่ใส่เฟือกด้วยแต่ขณะเดียวกันพอช่วงเย็นบอกว่าก็ไปอยู่กับน้องบีน่ากับบุ๊กลินนะ
ใช่ค่ะ ใช่
อืม
ครับให้หลานๆเอาใจหน่อย
นะคะ
นะฮะ เอาหายเร็วๆครับคุณเจนนี่นะ
ค่ะ
นะคะ
โอ้น่าเสียดายมากปีก่อนก็ล้มนะ
เนาะใช่
อ่
ปีก่อนก็ล้ม
ไหมก็อยากเขาออกกำลังกายเยอะด้วยนะคะ
า